เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเลี้ยงกบในป่ากล้วยเป็นจั่งใดครับ ว่าเลี้ยงไว้ในพื้นที่เฮ็ดคอก 1 ตารางเมตร ใส่กบ 100 ตัวนะครับ ครับ จะเลี้ยง ที่นี่บอกว่านี่เป็นการเลี้ยงแห้งนะครับ นี่การเป็นเลี้ยงแห้ง เลี้ยงแห้งมันสิบ่สกปรก มันสิมีถาดน้ำ เพราะว่าเฮาเป็นคอกน้อยนะครับ มันก็สิมีตัวสีชมพูที่กบอยู่นั่นก็คือหม่องระบายน้ำ ถาดหัวอาหารแห้ง ถาดน้ำให้เล่น นี่ผมจะเอาทรายลงพื้น เพราะว่าให้มันแห้ง เวลามันเล่นน้ำ มันเฟียดออกมาที่มันก็มีความชื้นให้มันซึมออกไปไวๆ ถ้าเลี้ยงในป่ากล้วยนะครับ มีพื้นที่ถ้าเฮาอยากเลี้ยงหลายครับ เฮาบ่ต้องเฮ็ดคอก เฮาเอากระเบื้องหรือว่าสังกะสี หรือว่ามุ้งเขียวอ้อมพื้นที่ใหญ่ๆก็ได้ พื้นที่ใหญ่ๆ แล้วก็อ้อมพื้นที่ไว้ แล้วก็เอาถาดน้ำไว้ให้ แล้วก็เฮ็ดถาดอาหารไว้ให้ หม่องระบายน้ำบ่ต้องเฮ็ด เพราะว่ามันเป็นพื้นที่กว้าง มันบ่ชื้นอยู่แล้ว ถาดน้ำไว้ให้น้องกินน้องเล่นจั่งซี้ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่ไวครับ เนี่ยถาดน้ำเล่น ถือว่าใหญ่ไว แล้วสิมีกินกันแน่ เป็นธรรมดา ถ้า <coughs> ให้ดีคือเป็นพื้นที่กว้างนี่มันสิบ่ค่อยกินกัน อันนี้มันคับแคบ มันก็ต้องมีการกินกันแน่ ว่ากบชุดนี้ก็สิเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่างจังหวัด สิเอาไปผสมกับกบธรรมชาติ เป็นพ่อพันธุ์กบธรรมชาติ ที่ได้ปล่อยลงในบ่อในสระอยู่ต่างจังหวัด นี่เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงแห้งนี่บ่เปลืองน้ำ มันสิบ่เปลืองน้ำ แต่ก่อนผมก็ทดลองเลี้ยงอยู่ในห้องครัว อยู่หลังบ้าน หลังบ้านเลี้ยงเทิงกระเบื้อง ก็ <coughs> มันได้ล้างเรื่อย <coughs> ก็ถือว่าใหญ่ ชุดนั้นก็ใหญ่ไว ทีนี้ผมเลยมาทดลองเลี้ยงกับพื้นที่ดินจริงๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทดลองครับ นี่ก็สิเอาไปเป็นแนวทางในการเลี้ยงอีกต่อไปนะครับ ก็ถือว่าดี มีพื้นที่ มีป่ากล้วยป่าหยังก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีพื้นที่หลายก็ปลูกหยังก็เป็นพื้นที่เฮาอ้อมไว้ เฮาก็เลี้ยงได้เลยครับ สบาย เลี้ยงแห้งบ่เปลือง พูดถึงว่าถ้าเฮาขี้คร้านให้หัวอาหารดุ เฮาก็เฮ็ดหลังคาให้หม่องหัวอาหารอยู่จ้ะ เนี่ย หัวอาหารเฮาก็วางใส่ถาดไว้ บัดนี้เฮาเฮ็ดเป็นจุดๆไว้ ถ้าว่าพื้นที่หลายเนาะ เฮาก็เฮ็ดเป็นหลังคา หรือว่าไว้ใน เฮ็ดกระปี๊บครอบ แล้วก็เจาะปล่องก็ได้ บ่ให้ฝนมันตกมาใส่จั่งซี้ มันก็บ่ได้มาดูแลดุ ถ้าเป็นพื้นที่กว้าง น้ำมันก็สิบ่ได้เปลี่ยนดุ แค่ว่ามาเติม มาเติมเอาซื่อๆ บ่ต้องเปลี่ยน อันนี้มันใช้พื้นที่น้อย มันก็ต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมันสิสกปรกครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าสิจัดการเลี้ยงน้องให้เรียบร้อย มื้อนี้ได้ เพราะว่าผมเอาผ้าสแลนปิดเนาะ เพราะว่ามันเป็นคอกเตี้ย ผมย้านตัวเงินตัวทองเข้ามากินนะ บ้านเฮา อยู่กรุงเทพฯ มันตัวเงินตัวทองมาหลายเนาะ <laughs> ย้านปีนมากินนี่หมดแอดแลด คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ